สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะนุ้ยมาเจอสองสิ่ง <laughs> สองสิ่งนี้นะคะ ตัวนี้เป็นถังขยะไซส์ 50 ลิตรนะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ว่าไอ้ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเนี่ย น้องถังขยะนะคะ <laughs> มีอายุที่ นุ้ยส่งให้ที่นี่ประมาณ น่าจะ 10 ปีขึ้นแล้วนะคะ น้องยังสภาพดีๆอยู่เลยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ๊ยตายละคือแบบดีจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อโพลีเอทิลีนนะคะ ตามที่นุ้ยเคยเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าถังขยะถ้าเรามีหลายเนื้อพลาสติกนะคะ มี PP PE นะคะ แล้วก็ถ้าปกติเนื้อโพลีเอทิลีนเนี่ยค่ะ ให้นึกง่ายๆว่าถ้าเป็นเนื้อโพลีเอทิลีนน่ะ จะเป็นเนื้อที่ใช้กับแท้งเก็บน้ำนะคะ แท้งเก็บน้ำเนี่ยก็จะมีอายุที่ยาวนานมากแล้วสีเห็นสังเกตไหมคะว่าสีมันจะไม่ซีดเลย จริงๆอันนี้นี่ว่าอาจจะ 10 ปีมากกว่า 10 ปีขึ้นนะ ตั้งแต่เว็บไซต์เก่า www.crhouseware.com เนาะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่านุ้ยจะรู้ว่า อันนี้เป็นเว็บเก่าที่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าหา password หารหัสเปิดมันไม่เจอนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ www.thai2.com นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ยังเอ๊ะทำไมงงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามีอะไรก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เนื้อนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเนื้อที่ทนมากนะคะ แล้วก็คุ้มมาก ถ้าเทียบระยะเวลา 10 กว่าปีนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ งานดีอะแล้วก็อยู่หลายปีมาก สติกเกอร์นี้เราก็มีขายนะคะ แผ่นละ 55 บาท ที่ติดอยู่ข้างหลังนี่ก็คือมูลฝอยทั่วไป แล้วก็มูลฝอยย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็งาน 15 ปีขึ้นไปเนี่ย จริงๆกำลังนั่งคิดอยู่ว่า เราขายของดีเกินไปหรือเปล่า <laughs> ลูกค้าเลยยังไม่ค่อยได้สั่งมากนักนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ